สวัสดีครับ ก็พบกับรายการ รีเสิร์ช ชวนเมาส์ในช่วง Technical Today ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ สำหรับเมื่อวานนี้ในช่วง ห้าโมงครึ่งก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยโดยเฉพาะในส่วนของคนที่อยู่บนตึกสูงนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เมื่อเมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีแผ่นดินไหวที่เมียนมานะครับหลังจากที่ในช่วงระหว่างวันเนี่ยจะมีแผ่นดินไหวที่อิตาลีไปแล้วนะครับ ส่วนแผ่นดินไหวที่เมียนมาเนี่ยก็ส่งผลกระทบถึง ประเทศไทยพอควรเหมือนกันนะครับในด้านของกรุงเทพโดยเฉพาะตึกสูงเนี่ยก็ได้รับ ได้รับรู้แรง ไหวของของตัวตึกอยู่พอควรนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอะไร ส่งผลกระทบ มากไปกว่าการรับรู้เรื่องของการไหวของแผ่นดินเท่านั้นเองนะครับในส่วนของ เหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวานช่วงเย็นแต่ว่าในส่วนตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ในช่วงครึ่งวันเช้าอาจจะดูแกว่งตัวผันผวนบ้างโดยเฉพาะในช่วงชั่วโมงแรกนะครับก็เป็นการแกว่งตัวบวกลบแคบๆแต่ว่าในช่วงตั้งแต่ช่วงสายไปจนถึงช่วงบ่ายก็ถือว่าตลาดเริ่มมีการขยับบวกได้ดีขึ้นนะครับมีแรงซื้อเข้ามาโดยเฉพาะในหุ้นหลักหุ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่ม ไอ ซี ที แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มพลังงานด้วยนะครับก็ทำให้ในส่วนของตัวดัชนีเองเนี่ยค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสายแล้วก็มาในช่วงต้นบ่ายเนี่ยก็ขึ้นมาบวกไปประมาณ เจ็ดแปด จุดได้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยในภาคบ่ายเกือบจะตลอดทั้งบ่ายก็เป็นลักษณะของการแกว่งแคบอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการแกว่งแคบในด้านบวก สุดท้ายแล้วก็ปิดไปที่ หนึ่งห้าสี่เจ็ดจุดห้าห้า นะครับบวกปิดบวกไป เจ็ดจุดสี่เก้า จุดนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าตลาดขยับขึ้นมา ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับถ้าไปมองในเชิงของตัว กราฟทางเทคนิคนะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวดัชนีเองเนี่ยขยับขึ้นมาแล้วก็ยืนเหนือกว่าเส้นต้นทุนเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ หรือว่าต้นทุนเฉลี่ยรายวัน แถวๆห้าและสิบวันที่เป็น Simple Average ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยในด้านของทางเทคนิคเองนะครับเรายังมองว่าไม่ถึงกับเป็นเชิงบวกมากนักเพราะว่ากรอบการแกว่งถ้าจำกันได้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เราคุยกันไปแล้วว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตลาดมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ โดยประมาณนะครับนั้นตรงนี้ถึงแม้ว่าจะผ่านเส้นต้นทุนเฉลี่ยรายวันขึ้นมาได้แต่ว่าก็ยังเป็นอยู่ในกรอบแกว่งเดิมอยู่นะครับจะเห็นว่าเหมือนเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่มีจังหวะของการขยับขึ้นมาสูงกว่าเส้นห้าวันสิบวันแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไปไหนไม่ได้นะครับยังเป็นลักษณะการแกว่งอยู่ในกรอบอยู่เหมือนเดิม งั้นตรงนี้เนี่ย แม้จะขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีในช่วงสองวันนี้แล้วก็เริ่มกลับมายืนเหนือเส้นต้นทุนเฉลี่ยห้าวันสิบวันอีกครั้งหนึ่งแต่โดยรวมก็ยังอยู่ในกรอบแกว่งเดิมดังนั้นความเสี่ยงยังมีอยู่โอกาสปรับลงยังเป็นไปได้โดยเฉพาะถ้าไปดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เอง หลังจากสัปดาห์ที่แล้วมีสัญญาณเชิงลบสัปดาห์นี้แม้ว่าจะพยายามดีดกลับเนี่ยแต่ว่าก็ยังยังดูแล้วยังมีความเสี่ยงอยู่โดยเฉพาะในช่วงท้ายๆสัปดาห์แบบนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของแรงขายทำกำไรด้วยนะครับนั้นโดยรวมเนี่ยในด้านของทางเทคนิคก็เลยยังยังคงมุมมองในเรื่องของการที่ตลาดยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเนี่ยน่าจะยังเป็นไปได้มากกว่าอยู่นะครับ ในขณะที่ถ้ามองในเชิงของ ปัจจัยที่เข้ามากดดันหรือว่าหนุนตลาดในช่วงนี้นะครับในส่วนของเรื่องของหลักๆเลยก็จะมีเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับแล้วก็รวมไปถึงราคาน้ำมันในตลาดโลกซึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยตลาดราคาน้ำมันในตลาดโลกเองยังปรับตัวลงอีกนะครับแล้วก็เป็นการปรับตัวลงติดๆกันมา สองสาม วันหลังจากที่ก่อนหน้านั้นขึ้นมาค่อนข้างแรงอย่างที่เราคุยกันไปแล้วขึ้นมา สองสาม สัปดาห์นี่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับตอนนี้เริ่มมีจังหวะของการอ่อนตัวลงมา ก็ทำให้เรามองว่าก็ตลาดก็จะขาดปัจจัยหนุนตรงนี้ไปส่วนหนึ่งครับในขณะที่เรื่องของเฟดเองเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับก็คงนักลงทุนบางส่วนเนี่ยคงยังอยากจะรอดู สุนทรพจน์ของประธานเฟดที่จะเกิดขึ้นในค่ำวันพรุ่งนี้นะวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีมุมมองหรือว่ามี การแสดงท่าทีในเรื่องของการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วช้ามากน้อยแค่ไหนนะครับดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยคิดว่าประเด็นนี้ก็คงยัง มีส่วนในการที่จะอาจจะกดดันตลาดที่ขยับขึ้นมาในระดับสูงแบบนี้ได้นะครับนั้นกลยุทธ์โดยรวมเราก็เลยยังแนะนำเช่นเดิมนะครับก็ยังน่าจะรอซื้อช่วงตลาดอ่อนตัวตลาดปรับลงน่าจะดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็เป็นการปรับลงช่วงสั้นเพื่อขึ้นต่อดังนั้นถ้าซื้อไปแล้วแล้วไม่มั่นใจว่าตลาดจะลงได้เนี่ยอาจจะเลือกถือ เป็นถือลงทุนระยะกลางยาวอย่างที่คุยกันไปแล้วเป้าหมายก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ในด้านของทางพื้นฐานถ้าเป็นแนวต้านทางเทคนิคก็จะอยู่ในกรอบ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับงั้นตรงนี้ซื้อแล้วถือได้แต่ว่าถ้าจะซื้อใหม่เนี่ยยังแนะนำว่าน่าจะรอช่วงตลาดอ่อนตัวหรือตลาดปรับลงยังน่าจะดูดีกว่าดูปลอดภัยกว่าอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่างๆที่มีเข้ามาในช่วงนี้ส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐนอกเหนือจากเรื่องของราคาน้ำมันดิบที่กดดันแล้วเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาล่าสุดนะครับเรื่องของยอดขายบ้านมือสองเดือนกรกฎาคมก็ถือว่าต่ำกว่าคาดนะครับยังเป็นการปรับตัวลงอยู่ก็ทำให้เป็นแรงกดดันเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอเมริกาด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของราคาน้ำมันเองที่ช่วงนี้เริ่มอ่อนตัวลงมาหนึ่งก็คือความไม่มั่นใจเรื่องของการประชุมของ โอเปก ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนหน้านะครับก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ ถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะมีข่าวเรื่องของอิหร่านที่พร้อมจะเข้าเจรจาด้วยเนี่ยแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงด้านอื่นๆครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่ปรับลงก็จะมีเรื่องของ อี ไอ เอ ที่มีการประกาศตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐรายสัปดาห์ออกมาก็ เพิ่มขึ้นนะตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐเพิ่มขึ้นสวนทางกับที่นักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยคาดกันว่ามีโอกาสที่จะลดลงกลับกลายเป็นว่าเพิ่มขึ้นในส่วนของสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์งั้นก็เลยทำให้กดดันราคาน้ำมัน ดิบโลกเนี่ยปรับตัวลงมาอีกนะครับ ส่วน ในด้านอื่นๆช่วงนี้นะครับก็ถือว่ายังไม่ได้มีปัจจัยบวกที่ที่ใหม่เข้ามาหรือว่าชัดเจนเข้ามาดังนั้นโอกาสที่ตลาดจะยังผันผวนจะยังแกว่งตัวอยู่ก็ยังเป็นไปได้นะครับโดยในส่วนของตลาดหุ้นต่างประเทศเช้าวันนี้เองนะจะเห็นว่าในด้านของตลาดเอเชียนะครับ เช้านี้เปิดมาส่วนใหญ่ก็ยังเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวในด้านลบจะมีบางแห่งที่บวกบ้างแต่ว่าก็เป็นการบวกอ่อนๆนะครับงั้นตรงนี้เองเนี่ย จริงๆแล้วถ้ามองโดยภาพรวมนะตลาดเอเชียก็ลบต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้บ้านเราเนี่ยจะตีบวกขึ้นไปสวนทางเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่ามองว่าความแข็งแกร่งตรงนี้เนี่ยคงไม่ได้แข็งแกร่งกว่ามากมายอะไรนะครับดังนั้น จังหวะตลาดเอเชียยังอ่อนตัวอยู่เนี่ยก็น่าจะยังเป็นแรงกดดันให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยแข็งแกร่งได้ไม่มากดังนั้นโอกาสที่จะบวกต่อจากนี้ไปมากๆเนี่ยเรามองว่าน่าจะ เป็นไปได้ค่อนข้างยากครับงั้นก็เลยยังแนะนำในเรื่องของการที่รอช่วงอ่อนตัวแล้วค่อยเลือกหุ้นซื้อน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ ส่วน หุ้นรายตัวนะครับที่นำมาแนะนำ trading กันในเช้าวันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการ trading ถึงแม้ว่ามองว่าตลาดจะผันผวนเนี่ยก็จะไปดูตัวที่ยังขึ้นไม่มากหรือว่ายัง มีจังหวะของการพักตัวลงมาให้นะครับอย่างตัวแรกที่นำมาแนะนำ trading กันในเช้าวันนี้ตัวแรกจะเป็นตัว Plan B นะครับก็ถือว่าจังหวะราคาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมามีลักษณะของการแกว่งยกระดับขึ้นมารอบล่าสุดพักตัวลงมาบ้างแล้วแล้วก็เป็นการพักตัวนานถึงเกือบเกือบ อยู่ในเลนส์ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับดังนั้นตรงนี้มองว่าก็ส่งตัวได้ค่อนข้างดีแรงซื้อยังมีหนุนเข้ามาในจังหวะบวกถึงแม้ว่าจะยังผันผวนอยู่แต่ว่าโอกาสของการขึ้นต่อเป็นไปได้นะครับแนวต้านแรกก็คือไฮรอบล่าสุดแถวๆหกบาทห้าสิบน่าจะขึ้นทดสอบได้แล้วก็มีลุ้นผ่านขึ้นไปมองว่าน่าจะเข้าใกล้ไฮของรอบใหญ่แถวๆเจ็ดบาทได้นะครับก็มองแนวต้านกรอบถัดไปไว้ในกรอบ หกจุดหก ถึง หกจุดแปด ก่อนนะครับ งั้นก็เลยแนะนำเป็นหุ้น trading ได้สำหรับตัว Plan B นะครับ แนวรับช่วงนี้ก็คงให้ไว้ที่ฐานที่ย่ำอยู่เป็นสัปดาห์แล้วเหมือนกันก็คือแถวๆหกบาทนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในเชิงของการเข้า trading นะครับก็จะมีตัว เอส สิบเอ็ด นะครับถึงว่า เอส สิบเอ็ด เองเนี่ยหลังจากที่มีจังหวะบวกแรงๆขึ้นมาเมื่อเดือนเจ็ดไปแล้วนะครับแล้วก็มีการพักตัวย้อนกลับลงมาหลังจากย้อนกลับลงมาแล้วเนี่ยราคายังสามารถแกว่งทรงตัวได้ดีต่อเนื่องนะครับก็ทรงตัวแบบนี้เนี่ยมาเป็นเดือนแล้วในขณะที่ในช่วงสองสัปดาห์หลังเนี่ยดูเหมือนว่าเริ่มมีจังหวะของการยกฐานขึ้นมานะครับแล้วก็แรงซื้อที่ยังหนุนเข้ามาอยู่เนี่ยก็จะเป็น ปัจจัยบวกให้กับตัวราคาหุ้น เอส สิบเอ็ด ได้นะครับงั้นมองว่าโอกาสของการที่จะตีบวกขึ้นไปต่อนะครับแล้วก็แนวต้านในกรอบ สิบ บาทถึง สิบบาทห้าสิบ ที่เป็นกรอบไฮตอนที่มีการขึ้นแรงๆเนี่ยน่าจะขึ้นไปทดสอบได้นะครับก็เลยนำมาแนะนำเป็นหุ้น trading ได้สำหรับตัว เอส สิบเอ็ด นะ ส่วนทางฝั่งของ เอส บี แอล หรือยืมหุ้นมา short ก่อนนะครับ เรา แนะนำยืม short ตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับหรือว่าตัวหวาเนี่ยเพราะว่าราคารอบนี้เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับแล้วก็ แรงพอควรนะครับก่อนที่ในช่วงสามวันที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าราคาไม่ยอมขยับผ่าน สามจุดหกสี่ ขึ้นเลยนะครับแล้วแม้ว่าในสองวันแรกยังบวกอยู่แต่ว่าวันเมื่อวานนี้เนี่ยเริ่มมีจังหวะย้อนลบด้วยนะครับดังนั้นมองว่าแรงขายเริ่มมีออกมากดดันมากขึ้นดังนั้นโอกาสของการพักตัวลง ซึ่งพักตัวลงแล้วเนี่ยแนวรับจะอยู่ในกรอบตั้งแต่ สามจุดสี่ศูนย์ บวกลบลงไปจนถึง สามจุดสามศูนย์ บวกลบนะครับดังนั้นก็คือน่าจะปรับตัวลงไปต่ำกว่า สามจุดสี่ศูนย์ ได้ด้วยนะครับดังนั้นก็มองว่าน่าสนใจในการที่จะยืมหุ้น short ก่อนแล้วก็ลงไปรอซื้อแถวๆแนวรับ แนวต้านที่ใช้เป็นจุด stop loss ก็คงให้ไว้ที่ high ที่ชนอยู่สามวันนี้นะครับ สามจุดหกสี่ ถ้ามีการตี new high อันนี้ถึงจะต้องยอมซื้อคืนตัดขาดทุนแต่ถ้าไม่ตีผ่าน สามจุดหกสี่ ขึ้นไปเนี่ยมองว่าแนวต้านบริเวณนี้หรือว่าแรงขายบริเวณนี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างหนาแน่นนะครับงั้นก็แนะนำเป็นหุ้นยืม short ก่อนแล้วก็ลงไปรอซื้อต่ำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับที่มานำมาแนะนำในเชิงของทางฝั่งของ เอส บี แอล หรือว่าในเชิงของการยืมหุ้น short เพื่อรอซื้อต่ำนะครับ ส่วน Cash Balance จากทางตลาดหลักทรัพย์เมื่อวานนี้นะครับในด้านของเกณฑ์ Trading Alert หรือว่าเกณฑ์รายวันเนี่ยสรุปแล้วไม่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไป แม้ว่าเราคาดว่าเรื่องของเกณฑ์รายวันเนี่ยน่าจะมีจากเรื่องของราคาที่ปิดบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่ามูลค่าการซื้อขายสูงกว่าร้อยล้านบาทแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่เริ่มมี กระแสเรื่องของการ เเรื่องของการเรื่องของความไม่เห็นด้วยนะของการที่มีหุ้นติด cash balance เยอะๆนะครับจากนักลงทุนเนี่ยก็ทำให้ดูเหมือนตลาดจะผ่อนคลายในเรื่องของกฎเกณฑ์มากขึ้นนะครับงั้นการที่ หุ้นจะติด cash balance รายวันนะครับนอกเหนือจากการที่จะเกินร้อยล้านบาทต่อวันแล้วก็เป็น volume ผิดปกติแล้วเนี่ย เท่าที่สังเกตช่วงหลังตลาดจะใช้ร้อยล้านในที่นี้เนี่ยต้องร้อยล้านมากๆด้วยนะครับหนึ่งศูนย์กว่าๆอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเล็ดลอดออกไปนะครับดังนั้นเมื่อวานนี้ ตัวหุ้นที่เราเราแจ้งไปในเมลนะครับว่ามีโอกาสติดคือ เอ บี ซี นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้มูลค่าการซื้อขายแค่หนึ่งศูนย์แปดนะครับประมาณนั้นนั้นก็เลยมองว่าก็คง ไม่ติดเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายเนี่ยเกินร้อยล้านบาทไม่มากนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหุ้นติด cash balance รายวันเมื่อวานไม่มีเพิ่มดังนั้นตอนนี้ก็ยังเป็นหุ้นเดิมๆที่อยู่ในตารางหน้าสามนะครับ Daily Focus อยู่นะครับ ส่วนของรายสัปดาห์นะครับอย่างที่คาดการไปก็ยังใช้ข้อมูลวันนี้อีกหนึ่งวันครับแต่ว่าที่ที่คาดว่าน่าจะเข้าข่ายไปแล้วก็คือตัว แอล ดี ซี นะครับ <coughs> ร้านหมอฟันเนี่ย น่าจะเข้าข่ายไปแล้วก็จะถูกประกาศรายชื่อในเย็นวันพรุ่งนี้ส่วนแล้วก็เริ่มไปเทรดในบัญชี Cash Balance วันจันทร์นะครับ ส่วนตัวอื่นที่ต้องต้องเอ่อที่ต้องเฝ้าจับตานะก็อย่างที่อยู่ในเมลไม่ว่าจะเป็น Wise ไม่ว่าจะเป็นชัยวัฒนาหรือว่า ซี ดับเบิลยู ที เนี่ยถือว่ายังยังค่อนข้างห่างนะครับแต่ว่าก็คงต้องตามดูวันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งตัว Wise ก็ดูราคาที่ สามจุดหกสอง หรือสูงกว่าส่วนตัว ซี ดับเบิลยู ที ก็ดูที่ สี่จุดหกสอง หรือสูงกว่านะครับ วันพรุ่งนี้นะครับจะมีหุ้น Cash Balance ที่ครบกำหนดด้วยหลายตัวทีเดียวนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยณราคาตลาดปัจจุบันอย่างที่เราบอกไปแล้วเราไม่ทราบเกณฑ์การต่ออายุ ของตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าเท่าที่สังเกตมาเนี่ยที่ผ่านมานะครับตัวที่ถูกต่ออายุมักจะเป็นหุ้นที่ราคา ปัจจุบันเนี่ยยังสูงกว่านะครับยังสูงกว่าราคาช่วงที่ติด Cash Balance ครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเป็นหุ้นที่มีราคามี พี อี สูงกว่า สี่สิบ เท่าด้วยนะครับซึ่งเท่าที่ดูจากตอนนี้เนี่ยทั้ง คือวันศุกร์เนี้ยจะมีครบอายุทั้งหมด เป็นหุ้นสามัญก็ห้าตัวนะครับแล้วก็มี warrant พ่วงสองตัวครับหุ้นสามัญห้าตัวที่ที่จะครบอายุ เอ เจ ดี เอ แอล ที นะครับตัว ชาวสตีลนะครับตัว อาร์ พี ซี แล้วก็ตัว ที เค เอ็น หรือเท่าแก่น้อยนะครับทั้งห้าตัวเนี่ยราคาตอนนี้ถือว่ายังสูงกว่าราคาตอนที่ติดครั้งที่แล้วพอสมควรทีเดียวดังนั้นดังนั้นโอกาสค่อนข้างสูงที่ทั้งห้าตัวนี้แล้วก็รวม warrant หนึ่ง warrant สอง ของ เอ จี ดี ด้วยเนี่ย น่าจะ ติด cash balance ต่อเนื่องอีกสามสัปดาห์ได้แต่ว่าทั้งนี้นั้นอย่างที่บอกไปเราไม่ทราบเกณฑ์ที่แท้จริงก็ต้องรอประกาศรายชื่อกันในเย็นวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รอดูตัวที่มีโอกาสอาจจะรอดได้นะก็จะเป็นตัวชาวสตีลเพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าจะสูงกว่าราคาตอนที่ติด cash balance ครั้งที่แล้วอยู่บ้างเนี่ยแต่ว่าก็เป็นการสูงกว่าไม่มากนะสูงกว่าแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองส่วนตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็น เอ เจ ดี เป็น เอ แอล ที เป็น อาร์ พี ซี แล้วก็รวมถึง ที เค เอ็น ทั้งสี่ตัวนี้เนี่ยถือว่าราคาณปัจจุบันยังสูงกว่าราคาตอนที่ติดครั้งที่แล้วค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ <coughs> ก็ ลองตามดูต่อไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของการคาดการณ์เราก็คงรอดูในเมลที่จะส่งให้ในระหว่างวันต่อไปละกันนะครับ สำหรับในเรื่องของภาพรวมตลาดนะครับแล้วหุ้นในตัวทางเทคนิครวมไปถึงเรื่องของ cash balance ต่างๆตลาดทรัพย์ก็เช้านี้ก็จะมีเท่านี้ก่อนก็ที่เหลือก็รอติดตามในเมลที่จะส่งให้ในเรื่องของการคาดการณ์ต่อไปนะครับส่วนประเด็นอื่นๆในเช้านี้ที่จะมาพูดคุยกันนะคงจะเน้นไปที่หุ้นรายตัวเป็นหลักนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยทางคุณตานะครับหรือว่าพี่ตาเนี่ยจะมาคุยในตัวของ ที พี ซี เอช นะครับหลังจากที่มีข่าวเรื่องของการประมูล โรงไฟฟ้าชีวมวลครับเดี๋ยวทางพี่ตาจะมาคุยในรายละเอียดให้ฟังนะครับ รอสักครู่ครับ